สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อนวโลหะรุ่นหนึ่งร้อยแปดปีนะครับ เป็นหล่อเนาะนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ปีสองห้าสามแปดนะครับ ออกที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลังยันเก้านะ นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ รุ่นนี้ ก็ถือว่าหายากและพบเจอน้อยเลยสำหรับเนื้อนวะผมยังไม่เคยได้ทำคลิปเลยนะนะครับ เคยทำคลิปไปแต่เนื้อเงินนะครับนะ เพราะว่า รุ่นนี้หายากมากทุกเนื้อเลยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดตอกนะครับนะ เห็นไหม นวะจะตอกอยู่ทางด้านขวามือเรานะครับ ส่วนเงินอาจจะตอกอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ เงินผมก็น่าจะเพิ่งได้มาน่าจะองค์หรือสององค์นี้แหละนะครับนะ องค์นี้ก็นวะนะครับ นวะองค์นี้ก็จะเป็นองค์แรกเลยที่ผมได้มานะครับ ส่วนมากอะรุ่นนี้คนแบบจะเก็บเก็บกันนะครับ ไม่ค่อยเจอหมุนเวียนในตลาดนะ ด้วยที่ว่าการจัดสร้างนะครับ จัดสร้างน้อย นะครับ แล้วก็ ทรงสวยนะ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ วันนี้น้องได้มาอยู่ องค์เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแบบหายากมากนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดตอกอยู่บริเวณนี้นะครับนะ เห็นไหม โค้ดต่อเต่านะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินจะตอกอยู่บริเวณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่จะตอกอยู่บริเวณนี้ แล้วก็นิ้วนะครับ สวยนะพี่นะนะครับ นี่นิ้วเรียงสวยเลย เป็นปีสองห้าสามแปดนะครับ ออกวัดประดู่ เดี๋ยวให้ดูดีกว่านะครับ ให้ดูโดยรวม สวยๆเลยพี่นะครับ ผิวเดิมๆ พระผิวองค์พระเดิมๆเลย นะครับ นี่เห็นไหม นะครับ แบบนี้จะชัดเลย นะครับ แทบไม่ต้องตีกล้องเลยพี่ นะครับ นี่เห็นไหม สวยนะครับ หนึ่งร้อยแปด ปี สองห้าสามแปด นะครับ ออกวัดประดู่เผื่อพี่ๆท่านใดกำลังหารุ่นนี้อยู่นะ ต้องบอกได้เลยว่าแบบหายากแล้วพบเจอน้อยมาก นะครับ ส่วนตัวน้องน่าจะเพิ่งได้มาองค์ที่สองนะครับ สำหรับเนื้อนวะนะ นะครับ เนื้อเงินน้องก็ได้มาประมาณจับมาประมาณองค์หรือสององค์นี่แหละ แบบ จับแล้วเจอหมุนเวียนน้อยมากพี่นะครับ ด้านด้านล่างก็จะมีรอยแต่งตะไบนะครับ นี่รอยแต่งตะไบ นะครับ เห็นไหม เพราะว่าเป็นเป็นเหรียญหล่อเนาะนะครับ เป็นพระทำการแบบแบบหล่อนะครับ แล้วก็มาเก็บรอยตะไบนะครับ เห็นไหมรอยตะไบ เก็บตะไบเพื่อความสวยงามอีกรอบหนึ่งนะครับ มีทุกเนื้อเนื้อเงินก็มีนะนะครับ นี่ลองดูแล้วกัน ด้านหลังก็จะเป็นด้านบนหนึ่งร้อยแปดปี หลังยันเก้านะนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่ นะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะครับนะพระสวยมากนะครับขึ้นคอบูชาได้เลยหรือไม่ก็เก็บแบบยาวๆได้เลยพี่ พระค่อนข้างหายากแล้วพบเจอน้อยมาก นะครับนะตั้งแต่ผม เล่นเล่นมานะครับจับมาก็ได้มาองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่สองนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับปิดตา นะครับหล่อรุ่นอ่าเป็นแบบหล่อนะครับหนึ่งร้อยแปดปีปีสองห้าสามแปดนะครับออกวัดประดู่ฉิมพี นะครับสวยๆแบบนี้พี่นะครับน้องแบ่งปันอยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้นนะ นะครับแบ่งปันอยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้นพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเช่าหาบูชา นะครับรีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะต้องบอกได้เลยว่าน้องมีแค่องค์เดียวนะครับนะ แบบหายากมากนะครับสำหรับพิมพ์นี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เดี๋ยวยังไงฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามแล้วก็พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องนะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนน้องยินดีรับเช่านะลองส่งรูปมาดูได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นปู่โต๊ะนะครับ นะส่วนพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันแบ่งปันอยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบแบบพระหายากๆนะครับและไอเทมแบบนี้ก็ ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เดี๋ยวไว้ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ